สุดท้ายเขาก็เชื่อว่ามีพระเจ้า แล้วผมถามว่าสวรรค์นรกเนี่ยมันมีเองได้ไหมเชื่อว่ามีสวรรค์นรกใช่ไหมอิสลามก็เชื่อถามกลับนี่สวรรค์นรกตกลงเกิดเองเหรอ เขาก็ตอบว่ามันเกิดเองไม่ได้มันต้องมีผู้สร้างอ่ะเรียบร้อยเลยนี่เชื่อว่ามีผู้สร้างแล้ว ใช่ไหมถ้าคุณเชื่อแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนเป็นเงื่อนไขอัตโนมัติเลยผมก็ถามเขาว่าเชื่อว่ามีสวรรค์นรก แล้วก็มีคนชั่วไปนรกคนดีไปสวรรค์แล้วตกลงนี่ใครเป็นผู้จัดการ management นะใครเป็นผู้จัดแจง ดีไปสวรรค์อันนั้นชั่วไปนรกใครเป็นผู้จัดการใครเป็นผู้จัดการให้คนไปสวรรค์จัดการให้คนไปนรกและใครเป็นผู้สร้างสวรรค์นรกอีกทีนึงด้วย ก่อนที่จะจัดการมันต้องมีผู้สร้างสวรรค์นรกก่อนและสร้างเสร็จก็จัดการให้คนนั้นไปสวรรค์คนนี้ไปนรกใคร เขาก็ตอบว่าพระเจ้า ผมชวนเขาเข้ารับอิสลามแต่ว่า เขาไปคิดเองว่า เราเป็นคนดีเราก็ไปสวรรค์แล้ว เพียงว่าเราเนี่ยเป็นคนดีเราก็ไปสวรรค์แล้ว ผมก็โต้เขานะแย้งเขาเป็นคนดีตามมาตรฐานใคร เป็นคนดีตามมาตรฐานใครเขาชี้ที่กลางสมองนะเพียงเป็นคนดีตามที่เราคิดว่าเราเป็นคนดี เราก็ได้เข้าสวรรค์แล้วผมพูดแบบนี้ไม่ได้ พูดแบบนี้ไม่ได้ผมก็ยกตรรกะไปว่านี่ เปรียบเสมือนว่ามีบริษัทอยู่แห่งหนึ่ง แล้วผมอาจารย์อามีนไปสมัครงานทำงานในบริษัทแห่งนี้ถามผมถามอาจารย์อามีนว่านี่มามาสมัครงานมีคุณสมบัติที่จะมาทำงานในบริษัทผมหรือเปล่าเจ้าของบริษัทถามสมมติถามแบบนี้พี่น้องจะว่าไงถ้าผมกับอาจารย์อามีนตอบเจ้าของบริษัทไปว่าเฮ้ยผมมีคุณสมบัติกันแล้วกันคุณไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกผมมีคุณสมบัติทำงานกันแล้วกันในบริษัทคุณเนี่ย พี่น้องจะว่าไงถ้าผมพูดแบบนี้ ถ้าผมพูดกับเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่เขาถามผมว่าคุณมีคุณสมบัติอะไรจะมาทำงานในบริษัทผมแล้วผมกับอาจารย์มีนตอบเจ้าของบริษัทนี้ไปว่าผมมีคุณสมบัติกันแล้วกันคุณไม่ต้องถามอะไรมากหรอกผมมีกันแล้วกัน เจ้าของบริษัทเขาต้องตั้งมาตรฐานตั้งคุณสมบัติให้คุณไม่ใช่คุณมาตั้งคุณสมบัติตัวเอง ผมก็ยกตรรกะนี้ไป
What are we doing here? And where are we gonna go? It's like we just.
คำถามอีกคำถามหนึ่งก็คือว่าสมมุติเราเนี่ยเข้าไปสมัครงานทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งเข้าไปสมัครงานทำงานในบริษัทแห่งนั้นเนี่ยถามว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเราทำทำงานตามใจตัวเองหรือทำงานตามใจเจ้านาย
อืม
ทำตามใจเจ้านายเจ้านายสั่งอะไรมาเนี่ยต้องทำ
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเข้าไปในบริษัทแล้วเออมานั่งนึกงานเอาเองเออสาวว่าจะดีนะงานนี้สาวว่าจะดีนะหยิบมาทำหยิบมาทำหยิบมาทำ
อืม อืม
ผลสุดท้ายเนี่ยเจ้านายไม่ได้สั่งเลยที่ทำอ่ะถูกไหมครับคำถามคือเจ้านายจะพอใจหรือเจ้านายจะไม่พอใจจะให้เงินเดือนจะให้โบนัสไหมถ้าคิดเองทำเองเนี่ยมาอยู่ในบริษัทเขาเองแล้วมานั่งคิดเองทำเองเนี่ยถูกไหมครับ
อืม
โลกเราเนี่ยเหมือนบริษัทโลกเราเนี่ยเหมือนบริษัทขนาดใหญ่เจ้าของบริษัทใหญ่สุดคือเจ้าของโลกก็คือพระผู้เป็นเจ้าแน่นอนมันมันไม่ make sense
อืม
ว่าเรามาอยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยนะแล้วเราจะมาทำตามใจตัวเองโดยไม่ยอมทำตามใจเจ้านายของเจ้าเจ้าบริษัทอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีเหตุมีผลมันสอดคล้องกันโดยปริยายว่าเรามาอยู่ในบริษัทเราจะต้องทำงานตามใจเจ้านาย
ครับ
เรามาอยู่บนโลกเราก็ต้องถามว่าเออเจ้าของโลกเนี่ยเขาให้เรามาอยู่ทำไมแล้วเขาสั่งให้เราทำไมแล้ว มาอยู่เป้าหมายคืออะไรยังไงถูกไหมครับ